ฮะ
อัน
ผมสายตาตื่นเลยฮะวันนี้มากินชิ้นเดียวครับ
นึกว่าหมอน
นี่ผมจะไปที่สถานี Iidabashi นะครับผมเป็นร้านเกี๊ยวซ่ายักษ์
เกี๊ยวซ่ายักษ์
จากที่ดูรูปมาเขาบอกว่าเท่ากับ100 กว่าตัว
100 กว่าตัว
อ๋อมันรวมเป็นตัวเดียว
ใช่น่าจะรวมตัวเดียวหรือเป็นหลายชิ้นอันนี้ยังไม่แน่ใจขอไปดูของจริงก่อนแล้วเดี๋ยวเจอที่ร้านกันไปรถไฟมาแล้ว มาถึงแล้วนี่ทริปเดินหรือทริปกินวะ ผมเดินจนไม่มีแรงขาแล้วแต่พอผมเดินมาเห็นเกี๊ยวซ่าแล้วผมตกใจอ่ะมาดูดิคือถ้าผมเอาชิ้นเนี้ยหนึ่งชิ้นอ่ะเห็นป่ะแล้วมาใส่อยู่ในท้องผมอ่ะมันต้องขวางอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวเรามาลองดูว่าของจริงจะเป็นไงไปแล้วขึ้นไปดูกัน
ไป ชิบยา สมัสเซ ไป
จะมีเมนูหลายอย่างมากนะครับผมก็มี
แล้วของพี่อ่ะ
ราเมงแต่นี่เขาจะมี challenge อยู่3อย่างก็จะมีเกี๊ยวซ่ายักษ์ราเมงชามยักษ์แล้วก็จะมีข้าวผัดชามยักษ์อันนี้ผมขอกินเลยได้ไหม แล้วก็นี่
มาเกียวซ่า
มีเกี๊ยวซ่ามันจะเท่ากับชิ้นเล็กเนี่ยประมาณ100 กว่าตัวได้นะครับคือผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเกี๊ยวซ่ายักษ์ที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงใหญ่ของจริงใหญ่ขนาดไหนผมสั่งไซนี้เขาจะขึ้นมาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าของจริงเป็นไง ไป ผมสายตาตื่นเลยฮะคือตะกี้ผมรอทำค่อนข้างง่วงมากเลยนะฮะพอมาถึงแล้ว1
อัน
ชิ้นวันนี้มากินชิ้นเดียวครับ
นึกว่าหมอน
นี่เอามานอนหนุนได้เลยเริ่มกินเลยไหม
เริ่มกินเลยไหมเริ่มกินเลยไหม
อ๋อหรือเป็นเวลาวะพี่บอส
อะไรนี่ มันเท่าได้
โอ้แต่ที่นี่เขาจะแบบฉ่ำๆนะฮะ
เขาจะไม่ทำเวลาเลย
ร้อนอ่ะ
ร้อนอ่ะ
ทิ้งไว้แป๊บนึงได้ไหมให้มันร้อนนะฮะ
มันเป็นเวลาวะ
ผมขออนุญาตหั่นไว้ก่อนนะมันร้อนมากเลยฮะ ไอ้บ้าไม่เคยกินเกี๊ยวซ่าใหญ่ขนาดนี้ครับครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผมกินเกี๊ยวซ่าใหญ่ขนาดนี้ Very hot
Very hot.
ช้อนยักษ์
ลุงเจ้าของร้านเขาบอกว่าอุตส่าห์ปั้นมาอย่างสวยเลยนะฮะ แต่ว่าผมทำเละแล้ว
คงมีอยู่คนเดียวแหละที่คุกของเขาเป็นข้าวผัด
ไม่ใช่คือมันร้อนมากไง
はい、召し上がってください。
นี่
わざわざタイから来たんでしょ。
พี่เขาพูดว่าอะไรครับ
อุตส่าห์มาจากไทยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมมาจากไทยครับ
ขอบคุณมากนะที่มาถึงที่นี่
ใช่ครับผมขอบคุณมากๆที่ ปั้นไซส์นี้ขึ้นมานะฮะ ผมก็ดีใจเช่นกันนะครับ
วางลงหน้านี่เลยไหม
อร่อยอ่ะ คือเกี๊ยวซ่าจริงๆต้องอย่างเงี้ย ร้านนี้มีมา 50 ปีแล้วฮะ มันร้อนนะครับ ผมจะกินเร็วได้มากร้อนมาก
Okay.
แต่แป้งเขาอร่อย แต่เกี๊ยวซ่าที่นี่เขาจะมีความจุยซี่นะ
จุยซี่
เกี๊ยวซ่าที่นี่กับที่บ้านเราจะมีความแตกต่างกันครับ ที่บ้านเราจะแห้งกว่า ถ้าคนชอบเกี๊ยวซ่าแบบกรอบๆเนี่ยบ้านเราจะอร่อยกว่า แต่สมมติว่าถ้าชอบแบบต้นตำรับก็ต้องกินที่เนี่ยแหละ คนไทยจะชอบกินกรอบๆแบบนั้นมากกว่า แต่ตอนนี้ลิ้นผมซ่าไปหมดแล้วครับผม เพราะความร้อนของมันนะครับ ที่จริงเขาให้เวลาไม่เกินกี่นาที หมดก่อนชั่วโมงแน่
หวานหวาน
แต่ข้างล่างจะแฉะแต่ข้างบนจะกรอบหน่อย กินข้างบนอ่ะเหมือนเราได้กินของทอด แต่จริงๆแล้วตักข้าวผัดอเมริกามาได้นะ
ข้าวผัดอเมริกานะ
เด็ดพ่อคุณเล่นคุณเล่นเดี๋ยวต้องสองลูก ลูกใหญ่อะลูกเล็ก ถ้ามาญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองแวะมาดู จะมีร้านเด็ดๆหลายร้านเลยแหละ ผมพยายามหานะ แต่ก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ตอนนี้เหงื่อผมไหลเต็มตัวเลยครับ แป้งเขาไม่แข็งนะ แต่กินเยอะๆมากก็เลี่ยนเหมือนกันนะ
ว้าว ปรบมือ
เออ
ใช้เวลาไปทั้งหมด
22 นาที
21 นาที 39 วินาที
39
โอเคโอเค
ปรบมือปรบมือให้หน่อย เก่งมากอย่าซื้อของเล่นให้
ตอนนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าใครแวะมาที่ย่าน Iidabashi Iidabashi นี่ชื่อร้านอะไรชื่อร้านอะไรนะ Kagurazaka Hanten นะครับร้านนี้เปิดมากว่า 50 กว่าปีแล้วนะครับ ถ้าผ่านมาก็ลองแวะมาทำดูนะครับ หรืออยากเห็นของจริงว่าใหญ่แค่ไหนลองแวะมาดูนะฮะ ของจริงอะใหญ่มากนะฮะ กินไม่ได้ง่ายเลยนะใน challenge เนี้ยผมว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจุยซี่กว่าบ้านเราเยอะ ผมชอบกินแห้งกว่านี้ แต่ว่ารสชาติโดยรวมกับแป้งอร่อยเลยนะฮะนี่เราต้องเซ็นชื่อช่องไว้ อันนี้ได้ไหม
Peach is Laek
เราก็เซ็นไว้ที่นี่จะได้แปะบนกำแพง
แต่รูปภาพพอหลายปีผ่านมาจางเนาะจาง เห็นคนนั้น
YouTube
ป่านนี้เขาอยู่ในร่างม่วงยัง
Peach Peach
โทษทีโทษทีไม่ได้
อีทแหลก
ง่วงแล้วเด็ก โอ้คนเมา ปีอะไรวะเนี่ย
โอเค
98
นี่ใช่ไหม
เซ็นแค่นี้เลย
พีทอีทแหลกไง
ดีแหละ Tokyo
อีท แหลก เริ่มขี้เกียจ
เออทำไมไม่ทำให้มันเหมือนกันตอนวะ
ขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจอ่ะ
เริ่มขี้เกียจ
ทำก็ทำเนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ยไง
เออ
พีทอย่างสวยอะ
เป็นคนแบบเนี้ย
นี่ไง
สุดครับยินดี
ผมผิดเอง
นี่ไม่เหมือน YouTube นี่เหมือนปุ่มกดลิฟต์อะ
ผมก็เล่น เอาออกไปไหนไกล
วาดรูปที่แบบหน้ายิ้มอะ
นายตัวการ์ตูน
พีทอีทแหลกอิน Tokyo
เออ
เอ๋ทำไมไม่วาดนี้ลงไปด้วยอะแล้วก็รูปนี้
โอเคโอเคแล้วโอเคแล้วพี่
お手洗いありますか？お姉さん。
เย็ด เหมือนต้นไม้อะไรจะงอกกิ่งอะไรสักอย่าง
ถูกแล้วถูกแล้ว
พีโตะภาษาญี่ปุ่นพีโตะ
อุ้ย
ของกล้องผมด้วย
เสร็จแล้วครับนี
เอ่า
YouTube พีทอีทแหลกครับพีทอีทแหลก
เอ
แล้วก็สวัสดีครับผมพีทเองเป็น YouTube แล้วก็ชื่อผมภาษาญี่ปุ่นพีโตะนะครับ
โอเค
โอเค
มา
ก็เสร็จแล้วนะฮะก็ใครที่แวะมาย่าน Iidabashi นะครับร้านที่ผมเสนอไปชื่อร้าน Kagurazaka Hanten ครับผมแวะมาลองดูว่าเกี๊ยวซ่าเขาใหญ่ขนาดไหนถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นก็ลองมาดูนะครับมาดูด้วยตาตัวเองแล้วกันนะครับผมก็ลองดูถ้าใครแวะมา challenge ดูแล้วก็ใครเคยมาทำแล้วหรือมากินแล้วก็ลองส่งสถิติไปให้ผมในคอมเมนต์หน่อยอยากรู้ว่ากินได้เท่าไหร่แล้วรสชาติเป็นไงบ้างถูกใจคนที่มาหรือเปล่านะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พีที่แหลกนะช่อง YouTube Facebook follow IG ที่ p_eat_แหลกกันด้วยนะฮะแล้วก็ไป follow เพจ Facebook Eat Laek ด้วยนะครับฝากด้วยนี้มาละไปหาอะไรกินต่อดีกว่า
บ๊ายบาย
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 Peach eat like that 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 hey
อิน
神経剤だから、それをやっぱり。
ฮัลโหลครับ
はい、はい、ありがとうございます。
อันนี้ก็โตโตเซมาส
はい、はい。
อ่า